สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลา มีรถกระบะยอดนิยมของเมืองไทยนะครับ มานำเสนอนะ ใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะ สี่ ประตูยกสูงโรงงานอยู่นะครับ รีบมาจับจองคันนี้เลยนะครับ สวยสุดๆจริงๆคันนี้นะครับ คันที่เราจะมานำเสนอกันวันนี้ก็คือนะครับ Isuzu D-max นะครับ ตัวนี้ สี่ ประตูนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันแปด นะครับ คันนี้สวยมากชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ เกียร์ธรรมดาสวยสุดๆนะครับ รถพร้อมใช้งานมาเดี๋ยวพาชมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมนะครับ ทีละส่วนนะของรายละเอียดรถนะครับคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะ สี่ ประตูนะครับ ยกสูงโรงงานนะครับ ใช้งานอยู่ได้คันนี้ไปนะ รับรองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ดูเลยนะครับ ดูทีละส่วนนะครับ ดู คันนี้นะครับเป็นสีเทานะครับ สีเทาสีบรอนซ์เงินนะครับ Isuzu D-Max นะครับ ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ดูส่วนหน้าเลยตัวนี้นะครับ เป็นไฟข้าวหลามนะครับ ตัวนี้เรียกว่าไฟข้าวหลามตัดนะครับ สวยสวยจริงๆคันนี้นะ นะครับ ใครหาอยู่ใครต้องการสี่ประตูนะ เนี่ยนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ กระจังหน้าโครเมียมของเดิมโรงงานนะ นี่นะครับ ดูเลย พาดูกันแบบนี้นะครับ กระจังหน้าโครเมียม ไฟตาเป็นแบบข้าวหลามตัดนะครับ ไฟข้าวหลามตัด เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ เกียร์ธรรมดา สีสันรอบคันสวยงามนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ มีชุดแต่งล้อแม็กนะครับ ให้พร้อมเลยนะครับ ดูเลยนะ นี่นะครับ ดูภาพรวมก่อน ตัวนี้นะครับ Isuzu D-Max Hi-Lander นะครับ ตัวยกสูงนะครับ ยกสูงโรงงาน สี่ ประตูกว้างขวางเลยนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ประหยัดน้ำมันด้วยนะ นี่ภาพรวมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูนะครับ ทีละส่วนนะครับ ทีละส่วนที่สำคัญสำคัญ นะครับ มา มาดู เดี๋ยวพาดูภายในก่อนนะครับ ดูรอบคันก่อนเนี่ย ดูเลยนะ มี roll bar นะครับ roll bar ชุดแต่งนะ สวยมากจริง มี roll bar ให้นะครับ มีล้อแม็กให้นะครับ มีบันไดพร้อมเลยนะ มา ต่อไปนะครับ จะพาดูรายละเอียดภายในรถนะครับ ภายในตัวรถนะครับ มาดูกันเลยทีละส่วน เริ่มจากประตูนะครับ นี่นะ ประตูด้านข้างนะครับ เป็นลายไม้นะ ตัวนี้เป็นลายไม้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ภายในเป็นลายไม้นะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ สะอาดสวยงามเลย ตัวนี้ได้เบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำ แอร์เย็นหนาวกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ประหยัดน้ำมันนะคันนี้ รับประกันหายห่วง สวยสุดๆจริงๆคันนี้ใครได้คันนี้ไปนะ คุ้มมากนะครับ มา ส่วนที่สำคัญอีกหนึ่งส่วนนะครับ เนี่ยดูเลยขอบประตูนะครับ รถยนต์นะมีประตูกี่บานเนี่ยแกะดูเลยนะแกะดูอย่างนี้นะครับขอบยางอุ้ยนี่แน่นมากแน่นมากอู้นี่นะครับแกะไม่ค่อยออกเลยไม่ค่อยได้แกะนะครับดูเลยนะ นี่นะครับขอบประตูเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบเลยรอยเว้าอยู่ครบทุกรอยนะครับเนี่ยดูเลยนะ เม็ดอาร์คของเดิมโรงงานนะครับเราแกะดูอย่างนี้เลยนะครับพาดูแบบนี้นะสบายใจหายห่วงได้นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ รับประกันเลยไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนแน่นอนนะครับถ้าอยู่สภาพแบบนี้นะ นะครับจุดไหนที่สำคัญสำคัญนะครับเราจะพาสมาชิกดูนะครับเผื่อใครนะครับที่ เอ่อไม่เคยดูรถมือสองนะหรือว่าไปดูรถที่ไหนนะครับจะได้ดูตามตำแหน่งที่เราแนะนำได้เลยนะครับ ส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับที่ต้องดูนะมาเนี่ย น็อตนะครับน็อต น็อตแต่ละตัวนะให้สมาชิกดูเลยนะครับต้องอยู่สภาพแบบนี้นะเนี่ยดูเลยนะไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับน็อตเดิมเลยน็อตกี่ตัวนี้ให้ดูเลยนะครับตรงไหนมีน็อตนะดูเลย เนี่ยนะครับ น็อตไม่ถอดน็อตไม่แกะน็อตไม่ตีงนะครับดูเลยนะประตูเดิมไม่เคยถอดไม่เคยแกะดูแก้มนะครับ อ่าด้านหน้านะครับส่วนหน้าเนี่ย น็อตแก้มนะฮะไม่เคยขยับน็อตเดิมเลยไม่เคยถอดนะครับ สวยมากจริงนะครับคันนี้ มาต่อไปนะครับ มาดูประตูด้านหลังนะครับนี่นะครับสภาพ เบาะหนังนะครับเบาะหนังทั้งหน้าทั้งหลังเลยเบาะหนังสีดำนะครับ สะอาดสวยงามมากนะครับดูเลย ฝ้าเพดานนะ ดูเลยครับเนี่ยสะอาด นะครับ ไม่มีขาดนะครับไม่มีขาดไม่มียุบนะครับ ภายในกว้างขวางสี่ประตูนะครับ มา ต่อไปนะครับ ถ้าเป็นรถกระบะนะครับ ตำแหน่งนี้สำคัญอีกหนึ่งตำแหน่งนะขอบกระบะนะครับถ้าเป็นรถกระบะนะขอบกระบะส่วนนี้นะครับต้องดูนะ เนี่ยดูเลยเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยรอยเย็บนะครับรอยเย็บขอบต่างๆของเดิมโรงงานนะครับคันนี้เราก็มีการเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับจะมีร่องรอยการเก็บสีแต่เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับรอยเย็บอยู่ครบนะเนี่ยดูเลยนะครับ สวยมากนะครับมา อีกหนึ่งส่วนนะครับที่สำคัญมามาดูล้อเลย ตัวนี้ได้ล้อแม็กด้วยล้อแม็กแต่งสวยมากขอบยี่สิบนะครับสีน้ำตาลไหมนะตัวนี้เป็นขอบยี่สิบนะครับแม็กยางขอบยี่สิบนะตัวนี้ยางนะครับดูปียางกัน ปีสองพันสิบหกนะครับ ยางปีสองพันสิบหกนะตัวนี้ขอบยี่สิบนะครับเนี่ย ดูเลย ชุดแต่งสวยมากจริงๆล้อแม็กนี่ก็คุ้มแล้วนะชุดนี้นะนะครับล้อแม็กเอ้าเดี๋ยวเราจะมุดดูนะครับใต้ท้อง สภาพใต้ท้องนะครับมาดูเลย แชสซีเดิมสวยนะครับไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนไม่มีน้ำท่วมนะครับเราพาดูกันอย่างนี้นะครับสภาพรถของเราทุกซอกทุกมุมนะครับ ดูกันนะเหมือนสมาชิกได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับเราจะพาดูให้ละเอียดมากที่สุดเนี่ย roll bar ดูเลยนะ ได้ roll bar ชุดแต่งนะสวยมากนะครับ ใครหา D-Max ใช้งานอยู่นะครับ รีบมาเลยคันนี้นะครับ สวยจริงๆ สวยมาก นี่เป็นสภาพส่วนท้ายนะครับ ดูเลยเนี่ยนะ นี่สภาพส่วนท้ายนะครับ นี่ Isuzu D-Max นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ตัว Hi-Lander นะครับ ยกสูงโรงงาน มาดูส่วนท้ายนะครับ ตำแหน่งไหนที่สำคัญสำคัญนะครับ เราจะพาดูนะครับ มาดูกระบะส่วนท้ายนะครับ กระบะด้านซ้ายเนี่ย เม็ดอาร์คหมุดดุมอยู่ครบเลยนะครับ อยู่ครบทุกเม็ดนะครับ หมุดดุมไม่เคยขยับน็อตไม่เคยขยับนะท้ายนะครับนี่ดูนะครับ หมุดดุมด้านขวานะครับ กระบะด้านขวาหมุดดุมอยู่ครบน็อตเดิมครับ ดูเลยนะครับ สวยมากท้ายเดิมนะครับ ท้ายเดิม อ่า มี roll bar ชุดแต่งให้พร้อมเลยจริงๆล้อแม็กสวยงามนะครับ ขอบ ยี่สิบ สีสันรอบคันไม่มีตำหนิเลย เรามีการเก็บสีให้นะ คันนี้เราแจ้งเลยเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ เก็บสีให้พร้อมเลยนะ เล่มเอกสารครบนะครับ มาต่อไปนะครับ ดูสภาพภายในนะครับ ฝั่งด้านขวานะนะครับ นี่เป็นสภาพภายในนะครับ ดูเลยเนี่ยสะอาดมากเบาะหนังสีดำนะครับ ภายในเป็นลายไม้นะเนี่ยพวงมาลัยเดิมของโรงงานนะครับ พวงมาลัยลายไม้นะครับ ภายในเนี่ยตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ แอร์เย็นหนาวครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้พวงมาลัย power โรงงานนะครับ เกียร์ธรรมดาประหยัดน้ำมันนะครับ ขับสนุกประหยัดน้ำมันนะครับ ดูเลขไมล์นี่เลขไมล์นะครับ เลขไมล์แท้นะคันนี้นะครับ เลขไมล์แท้ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ รถยนต์ปี สองพันแปด นะ วิ่งได้ สองแสนเก้าหมื่น กิโลนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะ ตามอายุรถนะครับ แอร์เย็นหนาวเฉียบเลย เครื่องช่วงล่างดีมากๆนะครับ เราจะพาสมาชิกดูแบบนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูเนี่ยรถสี่ประตูนะครับ นี่ดูกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติเลย นี่เปิดให้ดูกันแบบนี้นะครับ นี่นะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ นี่สี่บานใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ขึ้นลงได้ปกติเลย แอร์เย็นหนาวเฉียบนะครับ นี่พร้อมใช้งานมากคันนี้สีสันสวยงามนะครับ ตำแหน่งที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับ ขอบประตูเช่นเคย แกะดูเลยนะครับ เนี่ยโอ้ยแน่นจริงๆ ไม่ค่อยได้แกะเลยนะ ดูเลย เราจะพาแกะดูอย่างนี้นะครับ แกะดูนะครับ ง่ายดูนะ <laughs> เราจะง่ายเราจะแคะให้ดูเลยนี่นะครับ ดูนะ เม็ดอาร์คอยู่ของเดิมเลยนะครับ ครบทุกเม็ดนะครับ สบายใจหายห่วงได้นะครับ นี่นะ นี่นะครับ เม็ดอาร์คของเดิมโรงงานรอยเว้านะครับ รอยเว้าต่างๆนะครับ นี่ น็อตแก้มนะครับน็อตแก้มด้านขวาไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับ ดูนะ นี่นะครับ ต้องอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะครับ รับประกันได้ไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนนะครับ น็อตแต่ละตัวนะ ถ้าไม่มีการขยับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จะไม่มีร่องรอยของการถอดของประแจนะครับ อันนั้นสบายใจได้นะครับ ตรงไหนมี ตำหนิยังไงนะครับ เราแจ้งเรารายงานนะครับ รถของเรานะ ทุกคัน นี่นะครับน็อต อ่าเดี๋ยวมาซูมน็อตตรงนี้ให้หน่อยนะครับ นี่นะ ดูเลยนะครับน็อต ตรงไหนมีน็อตนะดูเลยนะครับน็อตทุกตัวดูแบบนี้นะครับ เนี่ยต้องไม่มีรอยนะ ต้องไม่มีไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยแกะนะครับ สบายใจได้ของเดิมเลย นะครับ อยู่สภาพเดิมมาจากโรงงานแบบไหนแบบนั้นนะครับ เนี่ยรถไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนแน่นอนนะครับ อ่ะนี่ ตัวนี้นะครับ Isuzu D-max Hi-lander เดี๋ยวมุดดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ มุดดูใต้ท้องฝั่งนี้นะครับ เราดูทุกซอกทุกมุมนี่นะครับ เป็นสภาพใต้ท้องรถนะครับแชสซีเดิมสวยนะครับ ไม่มีดามไม่มีต่อ ไม่มีผุไม่มีก่อน ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ถ้าตรวจสอบแล้วมีน้ำท่วมนะครับ ขับรถมาคืนเลยนะครับ เราดูกันอย่างนี้นะครับ สมาชิกที่อยู่ไกลๆนะครับ เดินทางมานะ นะครับ เนี่ยดูเลย เดี๋ยวเราจะเปิดห้องเครื่องให้ดูด้วยนะครับ มา ต่อไปนะครับ มาดูสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับ สมาชิกที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ดูข้อมูลแบบนี้นะ จะได้สบายใจนะครับ เดินทางมานะครับ จะได้รู้ว่าสภาพรถจริงเป็นยังไงนะ นี่เป็นสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ห้องเครื่องยนต์ ส่วนที่สำคัญนะครับ ด้านหน้าเลย มาดูนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ คานหน้านะ นี่คานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าเดิม เนี่ยคานหน้าเดิมรูปดูรูต่างๆ จะเรียบเนียนมือนะครับ เพจเดิมนะครับ เพจเดิมอีซูซูนะ รูปดูด้านล่างนะครับ ปลายน็อตด้านล่างจะเรียบเนียนมือนะครับ ถ้าเพจเดิมน็อตเดิมนะครับ รูปดูเลย ปลายน็อตด้านล่างนะครับ จะเรียบเนียนมือไม่แทงไม่ทิ่มมือนะ นะครับ คานหน้าเดิม สวยมากคันนี้ แก้มนะครับ แก้มด้านขวานะ นะครับ แก้มด้านขวาเดิมนะครับ มีร่องรอยการเก็บสีนะครับ อันนี้น็อตฝากระโปรงนะครับน็อตฝากระโปรงตัวนี้จะมีรอยถอดนะ เราแจ้งเลย จะมีรอยถอดนะครับ แต่เราถอดทำสีให้สวยงามนะครับน็อตฝากระโปรงถอดทำสีให้สวยงาม ฝากระโปรงเดิมนะเนี่ย เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ เนี่ยขอบนะครับ ขอบเนี่ย ขอบหยิกดูเลยนะครับ หยิกดูแล้วจะมีรอยนะ จะมีรอยหยิกนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยถ้าของเดิมของแท้นะครับ จะมีรอยหยิกนะครับ สังเกตง่าย ๆเลยนะ นี่นะครับดู นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบทุกชิ้นเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ สติกเกอร์นี่นะ นะครับขอบต่างๆเนี่ยขอบแบบนี้นะครับหยิกดูนะจะมีรอยนะครับเนี่ยหยิกดูแล้วมีรอยแสดงว่าของเดิมของแท้นะครับ มาดูแก้มอ่าน็อตฝั่งนี้นะครับฝากระโปรงนี้ถอดนะถอดทำสีชิ้นเดิมแต่ถอดทำสีนะครับไม่ต้องตกใจนะ ตัวนี้ปั๊มเบรก เอ บี เอส นะครับ ปั๊มเบรก เอ บี เอส แก้มด้านซ้ายนะครับแก้มเดิมนะครับแก้มชิ้นเดิมนะครับมีร่องรอยการเก็บสีให้สวยงามนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะติดเครื่องให้ดูนะติดเครื่องฟังเสียงกันเลยนะคันนี้ เครื่องดีมากเครื่องช่วงล่างดีสุดๆนะครับได้ชุดแต่งนะครับ อ้าวนี่ติดเครื่องนะครับฟังเสียงเครื่องกันเลย นะครับ นี่นะครับเป็นสภาพ เสียงเครื่องยนต์นะครับเนี่ยดูเลยนะ ครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้มานะครับส่วนที่สำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับแส้นะครับเนี่ย แส้วัดแรงดันนะครับตัวนี้อ่าไว้ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับของเครื่องยนต์เราดึงดูเลยเนี่ย ดึงแส้ดูแบบนี้นะครับ นี่นะ นะครับเครื่องยนต์ ไอ เทค นะครับเครื่องยนต์ ไอ เทค นะตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ ไอ เทค จำง่ายๆเลย I ไอ เทค นะครับ I จะมี I นิดนึงนะ ตัวนี้ I นะครับมีควันนิดนึงนะครับไม่ต้องตกใจเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องตัวนี้นะครับเครื่อง ไอ เทค จะมีควันนิดนึงแต่เครื่องดีมากๆเลยนะ รับประกันหายห่วงนะครับสภาพห้องเครื่องแห้งนะครับไม่มีเยิ้มนะซูมซูมด้านข้างให้หน่อยนะครับ ดูเลยนะครับเนี่ย สภาพเครื่องยนต์นะครับแห้งไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับเนี่ยไม่มีร่องรอยของคราบน้ำมันนะครับแบบนี้สบายใจได้ เสียงเครื่องเงียบมากนะครับ รถพร้อมใช้งานจริงๆ เนี่ยดูกันแบบนี้เลยนะครับดูทุกซอกทุกมุมนะรถของเราดูเลย ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องช่วงล่างดีสุดๆมา ครับ อ่ะนี่นะ นี่เป็นสภาพนะครับสภาพรถจริงๆกันแบบนี้เลยนะครับ อ่ะมานะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูยกสูงโรงงานอยู่นะครับได้คันนี้ไปนะรับรองไม่ผิดหวังคุ้มค่าจริงๆนะครับคันนี้ราคา สองแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สองแสน กว่าบาทนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ Isuzu D-max Hi-lander นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า สี่ประตูยกสูงโรงงานปี สองพันแปด นะครับราคา สองแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับถ้าท่านใดที่ดูแล้วชอบนะครับโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับหรือท่านใดนะครับสะดวกเข้ามาดูรถที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยนะครับแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับย้ำนะทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับสำหรับจ่าอ๊อฟศิลานะครับรีวิวนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ